อือหือ โอ้โห สบายสบายครับ <laughs> โอ้โห ดี วาย แลนโบนะครับรวมกันขั้นสูงสุดแห่งการปั๊มนะครับใส่เข้าไปครับใส่ได้ไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับดู <laughs> ซึ่งในตรงนี้เนี่ยเขาจะได้นะครับเจ้าเซน create เจ้าเซนแพ็คนะครับมีเซน egg ด้วยแล้วก็มีเซนกรูม create นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้าตัวตาของน้องเซนครับผม <laughs> ปั๊มได้ไม่จำกัดนะครับซึ่งที่สนใจมากที่สุดเนี่ยแล้วก็ทุกคนสนใจนะครับก็คงจะเป็นเจ้า seed pack คุณเซนและก็เจ้า egg คุณเซนนะครับส่วนเจ้าวันนี้ก็มาเก็บเล่นๆนะครับตอนนี้นะครับบ่ายโมงสี่สิบนะครับเดี๋ยวผมจะรอนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับเก็บแบบไม่หยุดนะครับจนกว่าจะบ่ายสองอ่ะผมให้ไปสองสี่สิบห้านาทีแล้วกันนะครับให้ late ไปห้านาทีมาดูซิว่าผมเนี่ยจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับเจ้าเซน seed เนี่ยมีหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับโอ้โอ้โอ้เอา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 โดนแบนแล้วครับโอเคขอโทษครับ <laughs> ไม่ โดนแก้ เดี๋ยวโดนแก้ได้เลยไม่ ไม่คลิปนี้ คลิปนี้กำลังจะโอ้กำลังจะเริ่มเลยโดนแก้แล้วมา <laughs> ทำไมจังหวะมันซิทคอมขนาดนี้เซิร์ฟเวอร์ shutdown shutdown อะไรพี่อย่าบอกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วไง เอาแล้วไงผมว่าโดนเรื่องนี้แน่นอนอ่ะมันโกงเกินไปมันเกินมันมันคือมันเกินไปอะทุกคนดูน้องแมวผมมีครบนะ อ้าวยังเก็บไม่จำกัดนี่ เอ๋เอาไม่ใช่เรื่องนี้หรอแก้เรื่องอะไรอะ <laughs> ไม่รู้ครับโอเคเจ็ดชั่วโมงนะครับอัปเดตมาอ้าวโอเคตกขอบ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 คุณมากครับยังไม่แก้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขอลองเล่นแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเวลาใหม่ <laughs> อันนี้เล่นเล่นเล่นดูเฮ้ย กลัวๆเนี่ยห้ารอบอ่ะหกรอบเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันง่ายขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอ๋อหกรอบเท่าเดิมครับ อ่ะผมขออนุญาตเก็บแบบไม่ใช่ rainbow ก่อนเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ่ะ seed แบบปกตินะครับไม่ใช่ rainbow เอก็ยังได้นี่แก้เรื่องอะไรอ่ะแก้เรื่อง dupe เหรอ อ๋ออาจจะเป็นเรื่องการ duplicate นะครับทุกคนโอ้ย <laughs> เพิ่งจะมาอันนี้เดี๋ยวผมเอาส่วนผมมาอยู่ตรงกลางก่อนนะครับไม่งั้นตรงนี้มันเดินไกลโอเคมาอยู่ตรงกลางเรียบร้อยนะครับโอเคมาเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราจะเริ่มตอนบ่ายโมงห้าสิบแล้วกันแล้วก็เบรกตอนบ่ายสองห้าสิบนะครับโอเคตอนนี้เซน seed นะครับมีอยู่หนึ่งเก้าหกนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหก seed เจ้าเซน egg นะครับก็มีอยู่หนึ่งร้อยสองอันนะครับเจ้า create นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับแล้วก็เจ้า create groom create นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองอ่ะดูสิถ้าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะฟาร์มได้สักเท่าไหร่โอเคลุยเลยนะเบรกตอนบ่ายสองห้าสิบครับมาเร่งเวลาแบบสปีดโบ๊ท วัด อ่ะมา <laughs> ไม่ต้องมาแล้วเพราะว่าเรามีแล้วครับดาวบาวครับซึ่งนี่คือจะติดเฉพาะแบบเราเอา sunflower ไปชี้ด้วยนะอ่ะอย่าเพิ่งเสียเวลากับเจนเดลสีทองไปต่อแต้มล่าสุดนี่คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะซ้ายล่างเนี่ยเยอะมากเยอะมาก <laughs> อ่ะโอเคดูซิจะไปจบสักเท่าไหร่นะครับ let's go ครับ โอ้โอเคตอนนี้รู้สึกว่าผ่านไปแล้วนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งเป๊ะๆเลยอ่ะเลยมันนิดหน่อยด้วยใช่ไหมเราตกลงไว้ประมาณนี้ใช่ไหมนะครับก็หนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยเนาะแต้มนะครับ <laughs> สองหมื่นหนึ่งพัน แต้ม นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแต่ละอันกันดีกว่า Seed Pack นะครับอันแรก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง อันครับครับผม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ Maple Apple เนี่ยไม่จำกัดเลยหรือไงเนี่ยแป๊บนึงนะเนี่ย โห คือ <laughs> คือผมหาได้แบบเป็นสิบอันอะโอ้นี่แค่ชั่วโมงเดียวนะโอ้โหคิซุเนะนี่น่าจะได้สักตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าไข่เนี่ยมี หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด เอกครับอือหือแล้วก็เซนคีเอทกับอันนี้ก็ไม่ได้สนใจนะครับมีเซนคีเอทกับเซนกรูมคีเอทนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับก็คือมีทุกอย่างอะนะครับ <laughs> มีทุกอย่างเองนี่ก็ได้ทุกตัวแน่นอนนะครับผมมั่นใจว่าได้คิสเนะแน่นอนนะถ้าเปิดให้ครบ หนึ่งพัน อันเนี่ยแต่ผมถามหน่อยจะเปิดยังไงให้ครบ หนึ่งพัน อันเนี่ยโอ้ยเครียด <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะเอาไว้ฟาร์มเลเวลได้นะครับเออมีไข่เยอะมากส่วน seed pack นี่ก็โอ้โหเปิดได้ทุกอย่างอ่ะเปิด <laughs> เปิดได้แบบเอาอันสูงสุดอะเจ้ากี่อันนะบอกผมมาผมปั๊มได้ไม่จำกัดอ่ะโอ้โหเองนี่เยอะสุดนะครับในรหัสผมเนี่ยมีแค่ยี่สิบอันนะยี่สิบสี่อันอันนี้ หนึ่งพัน ชิ้นครับ <laughs> หลุดโลกไปแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าคลิปเดี๋ยวมันจะสั้นไปนะครับเพราะว่าคืออัดคลิปเดี๋ยวมันนานนะชั่วโมงกว่าเหนื่อยมากแต่ว่าทุกคนก็คงไม่อยากจะดูนะครับตอนที่ฟาร์มเนาะเพราะฉะนั้นอะเราฟาร์มเสร็จแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง seed ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะครับไข่ก็เปิดไปได้นะครับเนี่ยไข่ หนึ่งพัน วะ <laughs> พอมาอยู่ในกระเป๋าแล้วรู้สึกแบบโอ้โห เยอะอะไรขนาดนี้งั้นไข่ค่อยเปิดนะค่อยไปหา bug เปิดไข่แบบไม่จำกัดก่อนละกันนะครับ <laughs> ตอนนี้เนี่ยไม่น่าจะมีนะมีแค่เปิดไวขึ้นนะครับแบบน้องกีวีงั้นมาอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเจ้า seed pack เรามาเปิดให้หมดกันดีกว่าดูซิ Maple Apple เนี่ยเขาจะมาเท่าไหร่แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตจัดให้มันเป็นระเบียบก่อนเมเปิลเนี่ยน่าจะมีแค่อันเดียวเห็นไหมมีน้อยมากไปครับเราไปหาเพิ่มกันถามว่าไอ้แต้ม สองหมื่น แต้มนี่เอาทำอะไรไม่ไม่รู้ <laughs> มีเปิดบริจาคไหมจะเอาไปช่วยเหลือสังคมนะครับรวยเกินตอนนี้ไปเดี๋ยวผมจะเปิดแบบ skip auto click เอาไว้เลยนะเปิดเสียงสักหน่อยอะเผื่อทุกคนอยากดูชาติหนึ่งแน่นอนสักชาติหนึ่งจริงๆครับ โอ้เยอะเกินโอ้ทุกคนนี่ถ้าผมเติมนี่คือเสียดายตังค์เลยนะเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux เรามีอยู่พันแพ็คก็ประมาณผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น Robux นะครับตอนนี้ <laughs> อะไรจะบ้าคลั่งขนาดนั้น หนึ่งแสนกว่า Robux อ่ะดูซิว่าจะเปิดได้อะไรบ้างเออดีที่ไม่อันนี้นะไม่เติมเงิน เวลาเราเติมแพ็คไหนหรือว่าเติมในอัปเดตไหนเนี่ยต้องคิดดีๆนะอันนี้คือผมคิดไว้แล้วว่ามันไม่คุ้มนะครับมันฟาร์มง่ายก็เลยไม่ได้ซื้อเลยนะโอเคไปยาวๆ หนึ่งพัน ชิ้น see you ครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับเกือบชั่วโมง <laughs> ยังเปิดไม่ครบเลยโอ้โห อ่ะไม่ให้ดูหรอกว่ามี seed เท่าไหร่โอ้แต่ว่ากระตุกมากเลย <laughs> กระตุกมากเลยนะครับไม่ให้ดูเดี๋ยวค่อยไปดูเฉลยพร้อมกันนะครับว่าได้ maple apple เนี่ยเท่าไหร่ผมก็ยังไม่ดูนะตอนนี้ยังไม่เอาตาลงไปดูนะครับแต่ว่า seed pack เนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าครับผมเดี๋ยวเปิดอีกครึ่งชั่วโมง <laughs> แค่เปิด seed ก็ชั่วโมงครึ่งคิดดูทุกคนโอ้ยเครียด <laughs> โอ้โหนานไหม ไปต่อไปต่อคือจริงๆเมื่อกี้ก็เปิดไปเรื่อยๆนะจนแบบไฟล์มันพังอ่ะเพราะว่าอัดมานานเกินไม่คิดว่าการเปิด seed เนี่ยมันจะหมดยากอะไรขนาดนี้โอ้โหก็น่าพันกว่า <laughs> พันกว่าแพ็คนะครับ <laughs> ถ้าเปรียบ Robux ก็เป็นแสน Robux นะเออประมาณแสนกว่า Robux นะครับฟาร์มได้ภายในหนึ่งชั่วโมง อืมคนที่เติมไปนี่น่าจะหน้ามืดน่าดูเจอกันอีกทีสี่โมงครึ่งสี่ครับในที่สุด <laughs> หมดแล้วใช่ไหมขออนุญาตขอขออนุญาตผมยังไม่ได้ดูนะยังไม่ได้ดู seed อ้าวยังไม่หมดวัด อ๋อชิ้นสุดท้ายและบอโมโนบูมา มานะครับตอนนี้เรียบร้อยนะครับเปิดมาเป็นเอ่อพันกว่าแพ็คแสน Robux ถ้าตีแบบมั่วๆกลมๆอ่าชิ้นแรกนะครับห้าร้อย seed <laughs> ห้าร้อย seed maple apple ปิดไปเลย <laughs> มองไม่เห็นอ่ะห้า seed ครับทุกคนมาเพิ่มทั้งหมดประมาณอีกสี่อันนะครับก็ถือว่าเป็นอ่าผมคิดว่ามัน rate น้อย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 ไปหน่อยปกติ หนึ่งพัน อันเนี่ยควรจะมาสักกี่อันนะสองร้อยควรมาสักหนึ่งควรจะมาห้าชิ้นครับอันนี้มาแค่สี่ก็ถือว่ามายากมากๆนะครับ <laughs> ถือว่า rate ก็คือ ศูนย์จุดห้า ก็คือยังยากอยู่ดีนะครับส่วนเจ้าฮีโนไมเนี่ยห้าสิบเลยนะครับอ่าเซนล็อกหนึ่งร้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงได้มาสี่ชิ้นก็ถือว่าโอ้โหเยอะนะทุกคนเยอะมาก <laughs> เยอะมากๆเลยนะครับก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับต้องปลูกให้ดูไหมปลูกให้ดูสักชิ้นหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวปลูกให้ดูสักชิ้นก็ได้ครับเรียบร้อยครับตุ้มๆมาก็เป็นแบบอ่ามีแอปเปิลอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนเห็นไหมต้นไม้เนี่ยสวยมากนะเก็บมาได้หลายๆอันเนี่ยก็โอเค อ่ะผมปลูกให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> เอาไว้ถ่ายปกก็ได้กบระเบิดอีกอ่านี่ก็จะมีต้นหลากหลายนะครับมีต้นหลากหลายโอเคต้นที่สามมาแล้วโอ้ต้นนี้ใหญ่ครับต้นที่สี่อ่ะเหลืออีกอันหนึ่งครับโอเคเรียบร้อยห้าต้นแล้วครับอ่ะงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับห้าต้นสวยๆไป see you ครับผมอ้าว shutdown อีกแล้วโอ้ย <laughs> จะมีบั๊กอะไรอีกเนี่ยอ่ะช่างมันไปดีกว่าเราโอเคก่อนไปก็เดี๋ยวลองเจ้าแมวก่อนแป๊บนึงนะเมื่อกี้ reset มาไม่รู้ว่าโดนแก้หรือยังนะครับ เหมือนเดิมครับ <laughs> ก็เหมือนแก้นี่เหมือนเดิมเป๊ะเลยอ่ะโอเคไปได้จริงๆนะครับ see you ครับผม